สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำตัวไนท์ฮอกกันเนาะพอดีว่าขายธนูได้แล้วก็ได้เงินมานิดๆหน่อยๆเพชรชมพูมานิดๆหน่อยๆเข้าเกมมาก็ ขอจัด frame rate ก่อนเลยนะครับ วิ่งไปไหนเนี่ยแล้วก็ ให้ดู status ก่อนทำนะครับก็เท่าเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ ลองรับดูครับได้มา4.6 ล้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัวกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอเวลาที่จะเตรียมของแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เตรียมของเสร็จแล้วนะครับเราเริ่มจากการตีบวกกันเลยดีกว่านะครับก็อ้าวเฮ้ยเปิดสักราชคลิกแรกเอ้าติดไปแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็กะจะให้บวก5ทั้งตัวครับก็มาดูกันนะ ว่าจะติดไหม เอาละครับ คลิกสุดท้าย ปั้งบวก 5 ทั้งตัวแล้วตอนนี้แล้วก็แคปไวโมเพื่อนนะครับ แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าอยากจะลองอีกสักคลิกนะครับ ก็เลยซื้อของมา แล้วก็ มาลองดูนะครับว่าจะติดไหม เอาละครับ ไปเข้าไปที่รีไฟ โอ้โห ติดนะครับเยี่ยมเลย แต่ว่าเราก็ต้องเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นด้วยเนาะ ต่อไปเป็นขั้นการอัปเกรดนะครับ ก็ ดูกันได้เลยครับว่าเกลือขนาดไหน การเล่นไนท์หอกนะครับ สิ่งนี้คือ เป็นสิ่งที่ทรมานมากที่สุดเลย คือต้องซื้อใบไม้ของกิจกรรมเนาะดีที่มีกิจกรรมให้แลกเซนี เพราะว่าเซนีหมดเร็วมาก ตอนแรกก็เกือบมีไม่ทำตัว เอ้ย มีไม่พอที่จะทำตัว แต่ว่า ก็ยังดีครับที่ได้มีทำตัวพอเนาะ มาดูกันต่อครับ โอเค ก็ไม่ครบ 150 ทุกช่องนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ค่อยสะสมทำไปต่อเรื่อยๆ ต่อไปเรามาดู Enchant กันดีกว่า เพราะว่าพอค่า Fast เกินแล้วเราต้องมาหาค่า P เพิ่มนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำ Strength เพิ่มขึ้นมาก่อน ให้ได้เลเวล 9 ยังดีครับ สักหน่อย Strength จะได้เพิ่มขึ้นมา ตอนนั้นคิดว่ามีงบเหลือครับ ก็เลยว่าจะทำ ประดับให้ได้สักขั้นหนึ่ง ไปปลุกพลังแฝงเนาะ ก็เลย ทำดีกว่า เพราะว่า มันจะได้เพิ่มค่าเจาะเกราะด้วย มีหลายคนถามนะครับว่าทำไมไม่ทำคริทำไมไนท์หอกไม่ทำคริล่ะ อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น อ๋อ พอดีผมอยากเล่นไนท์หอกสายเจาะเกราะนะครับ ไว้แทงคนล้วนๆ ไม่จำเป็นต้องคีครับ เอาแทงทีเดียวตายเลยครับ จบไหม เนาะ แล้วก็ไม่ต้องมาแบบสีเสียดว่าเสียดสีสีเสียดอะไรล่ะ ไม่ต้องมาเสียดสีว่า เนี่ยไม่อัพคีแล้วมันไม่แรงนะ อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องครับ ชนะผมให้ได้ก่อนครับ เราค่อยมาบอกนะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยทำตาม โอเคเนาะ ก็ กดไปเลยเรียบร้อยครับผม ยังไม่จบ นี่นะครับก็เป็นผลรวมของวันนี้เนาะ ก็ได้หอกบวก6มาจากบวก4แล้วก็ทาริสจากบวก3ก็เป็นบวก5นี้บวก4ก็เป็นบวก5แล้วก็ได้มา1ขั้นด้วย นี้บวก5บวก5แล้วก็บวก5บวก5เสียดายครับที่อัปเกรดไม่ถึง150ทุกช่องเนาะ ก็ได้ ATK เพิ่มขึ้นมา PDEF เพิ่มขึ้นมา แล้วก็เจาะเกราะเพิ่มขึ้นมาเป็น 5,400 ก็โอเคครับ ก็ว่าจะทำเจาะเกราะให้ได้สัก10,000ฮะ ก็อาจจะโหดขึ้น แล้วก็ซื้อหน้ากากมา ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย